วันนี้ยังคงมีประเด็นข่าวร้อนๆนะคะ หลายเรื่องให้ได้ติดตามความเคลื่อนไหวกัน ไม่ว่าจะเป็นการประชุมที่สภาคือการประชุมวุฒิสภาเนี่ยนะคะที่มีเรื่องของการอภิปรายหลายประเด็นเลยทีเดียวนะคะที่เกี่ยวโยงไปกับเรื่องของการทำงานของรัฐบาลชุดนี้ต่อเรื่องของกระบวนการยุติธรรม การอภิปรายนี้ก็จะเป็นการอภิปรายนะคะส่งท้ายในวาระของการทำงานของสมาชิกวุฒิสภา ซึ่งเดี๋ยวก็จะหมดวาระนะคะสำหรับการดำรงตำแหน่งกันอีกไม่กี่เดือนนี้ก็คือช่วงของเดือนพฤษภาคม คราวนี้ในประเด็นที่มีการพูดถึงกันเยอะและหลายคนให้ความสนใจ ก็ว่าง่ายๆก็คือบรรดาสวทั้งหลายจองกฐินกันที่จะอภิปรายก็จะเกี่ยวข้องกันกับเรื่องของกระบวนการยุติธรรม การทำงานของรัฐบาลชุดนี้ รวมไปถึงประเด็นเรื่องของทักษิณชินวัตรด้วยนะคะ เรื่องนี้เนี่ย <coughs> หลายต่อหลายคนเนี่ยนะคะบอกว่าคนที่จะลุกขึ้นมาตอบแต่จะได้คำตอบที่ว่าชัดเจนมากน้อยแค่ไหนก็ต้องเป็นรัฐมนตรีที่ดูแลกระทรวงยุติธรรม นั่นก็คือคุณพันตำรวจเอกทวีสอดส่อง ซึ่ง <coughs> ทางด้านของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมก็ต้องลุกขึ้นชี้แจงแล้วค่ะเพราะว่า สมาชิกวุฒิสภาเนี่ยนะคะผู้สื่อข่าวใช้คำนี้รุมซักนะคะรุมซักปมทักษิณนะคะแล้วก็บอกว่า กรณีของการ ในประเด็นนี้เนี่ยนะคะเรื่องของทักษิณชินวัตรเนี่ยมันย้อนกลับไปก่อน รัฐบาลชุดนี้ก็คือไปถึงรัฐบาลชุดที่ผ่านมานะคะในช่วงที่นายกรัฐมนตรีชื่อพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา บอกว่านั่นน่ะมันตั้งแต่สมัยนั้นแล้วคุณทวีบอกผมเนี่ยจะสั่งใครได้นะคะว่าง่ายๆก็โบยไปหาพวกบรรดาข้าราชการกระทรวงยุติธรรมชุดเดิมทั้งหมดเลยนะคะบอกว่าขอเลือกความถูกต้องมากกว่าบุญคุณว่าอย่างนั้นนะคะพันตำรวจเอกทวีสอดส่องรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมเนี่ยใช้เวลากว่า 20 นาทีลุกขึ้นชี้แจงในการประชุมวุฒิสภานะคะในการอภิปรายทั่วไปรัฐบาลแบบไม่ลงมติตามมาตรา 153 ใช้พื้นที่นี้เต็มที่เลยนะคะสำหรับคุณทวีลองฟังกันดูนะคะว่าจะชี้แจงได้ชัดเจนหรือไม่โดยพันตำรวจเอกทวีเนี่ยบอกว่าการบริหารงานในกระทรวงยุติธรรมโดยเฉพาะกรณีของนายทักษิณชินวัตรที่เข้ารับการรักษาตัวที่โรงพยาบาลตำรวจ บอกว่าการบริหารราชการแผ่นดินของตนเองมีอุดมการณ์แน่วแน่ยึดมั่นในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขโดยปฏิบัติหน้าที่ตามรัฐธรรมนูญ กฎหมายและหลักนิติธรรมเพื่อประโยชน์ส่วนรวม เสริมสร้างให้ทุกภาคส่วนนะคะอย่างเป็นธรรมแล้วก็มีความสามัคคีปรองดอง รัฐมนตรียุติธรรมบอกว่าเข้าใจดีว่าประโยชน์ส่วนตัวกับประโยชน์ส่วนรวม เจ้าตัวบอกว่าเลือกประโยชน์ส่วนรวม บุญคุณกับการถูกกฎหมายผมก็เลือกถูกกฎหมายเจ้าตัวว่าอย่างนั้นนะคะกฎหมายกับความถูกต้องแม้จะไม่ได้ไปด้วยกันหรอกแต่ผมก็เชื่อว่าเราต้องแก้ไขนะคะแก้ให้ไปด้วยกันระบบอุปถัมภ์และระบบคุณธรรมนะคะ คุณทวีก็บอกว่าเลือกระบบคุณธรรมนะคะพันตำรวจเอกทวียังบอกอีกว่าอดีตนายกทักษิณเท่าที่รู้จักก็ไม่เคยสั่งการหรือให้ตนนั้นทำในสิ่งที่ขัดต่อกฎหมายขัดต่อคุณธรรมที่สำคัญการที่นายทักษิณกลับเข้ามารับโทษตามกระบวนการยุติธรรมเมื่อ 22 สิงหาคมขณะนั้นนายกรัฐมนตรียังเป็นพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชารัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมก็ยังเป็นผู้ที่ดูแลเนี่ยนะคะก็คือคุณวิษณุเครืองามนะคะส่วนที่ยังดูแลนะคะส่วนปลัดกระทรวงยุติธรรมรองปลัดกระทรวงยุติธรรมอธิบดีกรมราชทัณฑ์แล้วก็ผู้อำนวยการเรือนจำพิเศษกรุงเทพก็เป็นคนคนเดียวกัน พอตัวเองเข้ามาเนี่ยก็ไม่ได้เปลี่ยนใครเลยนะคะพร้อมกับบอกว่าท่านเชื่อเหรอว่าผมเนี่ยจะไปสั่งการท่านพลเอกประยุทธ์ได้ว่าขนาดนี้เลยนะคุณทวีนะบอกว่าท่านทักษิณกลับมาเนี่ยต้องไปโรงพยาบาลทันทีผมหรือท่านเศรษฐาจะไปสั่งการนายวิษณุได้นะคะพรรคของผมเนี่ยมี9คนอ้างไปเลยนะว่าอยู่พรรคไหนนะคะไม่รู้ว่าจะร่วมรัฐบาลหรือไม่ก็เลยบอกว่าอยากจะให้ความเป็นธรรมสักนิดหนึ่งในการหยิบข้อเท็จจริงโดยบอกว่าการทำลายระบบยุติธรรมก็คือการยึดอำนาจฉีกรัฐธรรมนูญทำลายระบบบริหารราชการแผ่นดิน ยังบอกต่อไปอีกว่าแม้แต่มีการปฏิวัติบางครั้งมีคนเชิญให้มาอยู่ในตำแหน่งตัวเองก็ปฏิเสธเพราะมีอุดมการณ์แล้วก็บอกว่าได้เข้าไปรับตำแหน่งในวันที่ 11 กันยายน 2566 นั่นก็หลังจากนายทักษิณเข้าสู่กระบวนการยุติธรรม พันตำรวจทวีบอกว่าเนี่ยนะคะก็คิดเหมือนทุกคนว่าทำไมถึงไม่ได้อยู่ในเรือนจำสักคืนแน่นะคะว่าอย่างนี้บอกก็คิดเหมือนกับทุกคนนั่นแหละว่าทำไมถึงไม่ได้อยู่ในเรือนจำสักคืนซึ่งเป็นเพราะกฎหมายที่บังคับใช้ก็คือพระราชบัญญัติราชทัณฑ์เป็นกฎหมายที่เข้าวาระหนึ่งของสภานิติบัญญัติแห่งชาติเมื่อปี 2559 หลายคนก็เป็นสวอยู่ในที่นี้มีคนภายนอกหลายคนรวมถึงนายณัฐวุฒิบัวประทุมสสของพรรคก้าวไกลด้วยนะคะ
นอกจากนี้นะครับรัฐมนตรียุติธรรมยังบอกว่าพรบฉบับนี้เป็นพรบที่ดีฉบับหนึ่งสาเหตุที่แก้ไขเนี่ยเพราะว่า ใช้มา 80 ปีแล้วไม่สอดคล้องต่ออาญาประเทศโดยกฎหมายต้องการเปลี่ยนวัตถุประสงค์ในการใช้เรือนจำจากเพื่อแก้แค้นให้หลาบจำเป็นแก้ไขเพื่อคืนคนดีสู่สังคมจึงถือว่าเป็นการพิจารณาที่รอบคอบท่านทราบหรือไม่ว่าแก้มาแล้วคนราชทัณฑ์แทบไม่มีอำนาจการกำหนดโทษเป็นเรื่องของศาลแต่การบริหารทั่วไปของกฎหมายเป็นของราชทัณฑ์การที่นายกทักษิณต้องไปอยู่โรงพยาบาลชั้น 14 ผมอยากจะตรวจว่ามีใครทำหน้าที่บกพร่องหรือไม่ ก็พบว่าในกฎหมายที่พวกท่านร่างกันมาท่านทักษิณไปอยู่โรงพยาบาลโดยหลักการทางแพทย์ซึ่งในกฎกระทรวงก็บัญญัติไว้ว่าอยู่โรงพยาบาลก็ถือว่าไม่ได้กลับไปอยู่บ้านตนอยากให้สังคมรับรู้ว่าการคุมขังตามกฎหมายใหม่ไม่ใช่คุมขังที่เรือนจำทราบหรือไม่ว่าวันนี้เรือนจำสามารถรับผู้ต้องขังได้ประมาณ 180,000 คนแต่วันนี้มีนักโทษ 280,000 คนเมื่อตนเข้ามาดูขั้นตอนทั้งหมดก็พบว่าโรงพยาบาลตำรวจก็คือเรือนจำนายทักษิณไม่สามารถออกจากห้องได้เพราะเรามีผู้คุมและอย่าคิดว่าใครจะมีอิทธิพลเหนือเพราะผู้คุมแต่ละคนเขากลัวต้องโทษจึงปฏิบัติตามระเบียบของราชทัณฑ์หมดอดีตท่านนายกทักษิณได้ถูกจำคุกผมถือว่าจำคุกแต่ใช้สถานที่คุมขังอื่นซึ่งไม่ใช่มีแค่ท่านคนเดียวจะมีบุคคลอื่นตามตัวเลข 4-5 หมื่นแต่ถ้าเกิน 120 วันก็ไม่ค่อยเยอะวันนี้เราอาจจะไม่สะใจเพราะท่านไม่ได้อยู่ในเรือนจำแต่ท่านไปถูกคุมขังตามกฎหมายกฎหมายนี่เกิดก่อนผมเข้ามาผมไม่ได้ร่างเลยและระเบียบต่างๆก็เกิดมาก่อนผมบอกแล้วบุญคุณกับการถูกกฎหมายผมยึดการถูกกฎหมายนะพันตำรวจเอกทวีชี้แจงว่าพอครบ 120 วันกรมราชทัณฑ์ก็ต้องรายงานให้รัฐมนตรีทราบตนบอกให้ไปตรวจให้แท้จริงเพื่อยืนยันว่าป่วยและต้องยืนยันว่าต้องอยู่โรงพยาบาลไม่ได้มีอะไรซับซ้อนย้ำว่ารัฐมนตรียุติธรรมไม่มีอำนาจพักโทษใครเพราะกฎหมายที่ร่างให้มีคณะกรรมการพักโทษพิจารณาเกณฑ์กรณีของนายทักษิณผู้แทนกระทรวงสาธารณสุขมีความเห็นว่าเป็นกรณีเข้าหลักเกณฑ์ผู้สูงอายุไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้คะแนนได้เพียง9คะแนนลงคะแนนโดยพยาบาลของกรมอนามัยส่วนผู้แทนของสำนักงานตำรวจแห่งชาติก็พูดคล้ายกันอัยการก็เห็นด้วย จะคิดอย่างไรก็ตามแต่มีกฎหมายที่ท่านร่างและท่านก็อยู่ตนรู้สึกเสียใจกับข้อหาที่นั่งฟังส่วนกรณีที่นายสมชายแสวงการสวขอใบแพทย์ตนยืนยันว่าเป็นความลับนะยืนยันว่าเป็นไปตามกระบวนการตนยังคิดว่าการฉีกรัฐธรรมนูญสร้างความแตกแยกมากกว่านี้แต่นี่เป็นการทำตามกฎหมายครับ
แล้วก็หลังจากการชี้แจงนายเสรีสุวรรณภานนท์สมาชิกวุฒิสภาก็ลุกขึ้นประท้วงนะคะบอกว่าสิ่งที่ตอบเนี่ยไม่ตรงกันที่บอกว่าออกมาจากรัฐบาลที่แล้วและอาจทำให้สังคมเข้าใจคลาดเคลื่อนพันตำรวจเอกทวีทำตามกฎหมายแต่ข้อเท็จจริงเนี่ยที่อ้างว่าทำตามกฎหมายมันไม่ได้จะเป็นไปตามนั้น สวเสรีบอกว่าท่านป่วยจริงไหมสังคมบอกไม่ได้ป่วยจริงท่านนอนโรงพยาบาลหรือไม่สังคมบอกว่าท่านไม่ได้อยู่ในโรงพยาบาลอันนี้คือความแตกต่างผมคิดว่ามันยังไม่ถูกต้องในขณะที่คุณสมชายนะคะขอใช้สิทธิ์พาดพิงบอกว่าตัวเองเนี่ยเป็นเลขาวิปสนช.
ก็ไม่อยากจะพาดพิงใครยืนยันว่ากฎหมายอยู่ที่การบังคับใช้เป็นความรับผิดชอบของรัฐบาลปัจจุบันและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมวันนี้ปลัดกระทรวงกรมราชทัณฑ์และกรมคุมประพฤติจะมาชี้แจงที่กรรมาธิการของตนต่อ ก็จะแสวงหาข้อเท็จจริงส่วนหลักฐานทางสุขภาพขอยืนยันว่าสามารถให้กรรมาธิการได้พร้อมย้ำว่าขอแค่ตนเนี่ยนะคะ ขอแค่ภาพถ่าย180 วันวันละ 12 ครั้งที่ส่งถึงผู้บัญชาการนะว่าผู้คุมได้ถ่ายรูปคู่กับนักโทษส่งให้กับผู้บัญชาการเรือนจำหรือไม่นะคะ ทางด้านของท่านสวถวิลเปลี่ยนศรีเนี่ยก็ลุกขึ้นประท้วงบอกว่าที่ได้ชี้แจงมาทั้งหมดเนี่ยวิธีทำและคำตอบเนี่ยมันต้องไปด้วยกันวิธีทำถูกแต่คำตอบผิดนั่นนะมันก็ใช้ไม่ได้ ท่านเอะใจบ้างหรือไม่ว่าทำไมนะคำตอบเรื่องนี้เนี่ยนะคะท่านทวีเนี่ยก็บอกว่าทำไมล่ะคำตอบเรื่องนี้เนี่ยเป็นแบบนี้ในฐานะที่เป็นข้าราชการหรือเจ้าหน้าที่ของรัฐทำไมคำตอบมันถึงผิดเพี้ยนค้านสายตาแบบนี้วิธีทำและการใช้กฎหมายคำตอบนั้นมันจะต้องไปด้วยกันอ่ะคราวนี้ ก็กลับมาอีกรอบหนึ่งสำหรับรัฐมนตรียุติธรรมพันตำรวจเอกทวีเนี่ยก็ชี้แจงบอกว่าการจัดห้องพักพิเศษให้กับนายทักษิณบนชั้น 14 โรงพยาบาลตำรวจตามกฎหมายเนี่ยไม่ได้ให้แพทย์จัดห้องพิเศษให้เพียงแต่ระบุให้โรงพยาบาลจัดที่ควบคุมพิเศษซึ่งตนเองก็ไม่ตนเองเนี่ยก็ไปตรวจสำนวนแล้วก็พบว่านายทักษิณถูกปองร้ายจากคดีคาร์บอมมาแล้วเมื่อปี 49 ดังนั้นก็เลยจะต้องป้องกันให้ผู้ต้องขังได้รับความปลอดภัยด้วย แล้วทุกวันนี้นะคะเขาต้องดูแลความปลอดภัยกันขนาดนั้นไหมหลายต่อหลายคนก็คงตั้งคำถามตามต่อในเรื่องนี้เหมือนกันสำหรับกรณีของทักษิณชินวัตรที่ณตอนนี้ได้รับการพักโทษแล้วก็ไปโน่นไปนั่นไปนี่รวมถึงไปพรรคเพื่อไทยด้วยนะคะ